สวัสดีค่ะมาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ ให้ไปเป็นแนวทางหรือว่า guideline ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ปูต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปูค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะคะไพ่ใบแรกนะคะออกมาก็คือว่าคุณจะต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้นะคะ คุณจะมีการดิ้นรนนะคะ หรือว่าต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะคุณต้อง ออกเดินทางนะคะ อาจจะมีการเดินทางนะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของการงานใหม่นะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตใหม่นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งหรืออะไรก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีการแข่งขันนะคะ หรือว่าคุณทำอะไรก็ตามคุณต้องมีอ่าเขาเรียกว่าจะต้องมี action นะคะ จะต้องทำนะคะทำอย่างเดียวนะคะ อาจจะมีการแข่งขันสูงนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ คุณมีภาระที่ผูกพันอยู่นะคะ คุณมีคนรักนะคะอยู่นะคะ บางท่านนะคะทำไมมันถึงออกในเรื่องแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณมองว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ภาระที่มันผูกพันคุณอยู่ตอนนี้คุณกำลังจะประคับประคองมันอยู่นะคะ มันอาจจะมีน้อยนิดแหละ ไม่ไม่รู้ว่าในเรื่องของความรักหรือว่าในเรื่องที่คุณอยากจะมีนะคะ มันอาจจะมีน้อยนิดแต่คุณก็พยายามที่จะประคับประคองนะคะ เรื่องนี้ ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะรู้ดีเท่ากับตัวของคุณนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้คุณจะสามารถแก้ไขได้ยังไงนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นภาระที่หนักมากๆนะคะ มันแก้ไขไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นภาระผูกพันนั่นเองค่ะ มันยากนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ แต่ว่าท่านไหนนะคะที่กำลังจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือว่ากำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันมีสิ่งดีๆที่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณเดินหน้านะคะ บางท่านนะคะอาจจะ ได้มี ความคิดหรือไอเดียใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่าคุณมักจะปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ความท้าทายนะคะ มันจะมีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องตรวจสอบเอกสารสัญญานะคะ ให้ดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อะไรที่คุณรักหรือว่าอะไรที่คุณชอบนะคะ ให้คุณลงมือทำเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ มันเป็นโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสมันก็จะไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ามีโอกาสแล้วก็ทำนะคะ ถ้าท่านไหนทำงานหรือทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับโซเชียลนะ <laughs> เริ่มเพี้ยนแล้ว เกี่ยวกับโซเชียลนะคะ มันจะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ มันจะดีมากๆนะคะสำหรับตัวของคุณเองนะคะทำงานผ่านโซเชียลนะคะ ดีค่ะ จะมีข้อความดีๆนะคะ ก็คือคุณจะได้รับข้อความดีๆนะคะ ใหม่ๆนะคะ มาจากทางโซเชียลนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปูค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย